ตรงนี้ก็จะเป็นการ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับในฐาน
เลี้ยงปลาในนาข้าว
ครับฐานเลี้ยงปลาในนาข้าว
ครับผม
นะครับตรงนี้ก็ ตรงที่เราให้อาหารเนี่ยนะครับ เราเป็นการ
อืม
ขุดร่อง กว้าง1 เมตรลึก1 เมตร
ตรงนี้เหรอครับ
ครับตรงนี้แต่ตรงส่วนที่อยู่ตรงโน้นเนี่ยจะเป็น นา
อืม
คือน้ำเท่าหัวเข่า
ตรงนู้นคือทำนาได้
ทำนาได้เพราะพอเรา จะเปิดน้ำทำนาเนาะปลามันก็จะมารวมกันตรงนี้
ครับ อืม
เวลาเราจับปลาก็ง่ายครับ
ครับผมโอ
ครับทีนี้ก็ปลาก็คือ
้
ตัวไหนที่ได้ขนาดเราก็ขึ้นมากิน
ก็คือทำเป็นพักเป็นพัก
คือเราขุดร่องแค่ร่องด้านข้าง
ครับผมอ๋อ
เฉยๆ ครับตรงกลางก็สามารถทำนาได้
แต่นี่พอถึงเวลาเราก็ปล่อยน้ำตัวนี้ออกให้มันลดลงเพื่อเราจะทำนาข้างบน
ครับ ครับ ใช่คือข้างบนก็จะน้ำจะแห้งปลาก็จะมารวมกันตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่ง
ครับผม
ปลาก็รวมกันตรงนี้พอมารวมกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ตัวไหนได้ขนาดเราเอาขึ้นมากิน
ครับผม
ตัวไหนยังไม่ได้ขนาดเราก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อน
ครับผม
พอข้าวมันขึ้นประมาณสักคืบหนึ่งแล้วก็เอาน้ำ
อ
แค่ไปอย่างนี้อีก
ืมก็ปล่อยน้ำเข้าไปเพิ่ม
ครับแล้วปลาพวกนี้มันก็จะไปหากิน
ครับผมโอ้นี่เขาท่าอยู่
ครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ย ปลาพี่จะไม่ค่อยได้กินอาหารหรอก
อืม
มันจะได้กินอาหารเวลามีแขกมาอย่างนี้แหละ
ครับผมก็คือเอามาโชว์เฉยๆตอนนี้
เพราะ ว่าพี่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
<laughs> ครับผม
แล้วปลามันรวมนะ
อืม
ปลาหมอมีทั้งปลาดุกมีตะเพียนมีอะไรก็รวมกัน
ครับ
ถามหลายคนก็บอกว่ามันกินกันไหมเราว่า คุณเคยไปใส่เบ็ดในทุ่งนาไหม
อืม
คุณได้ทั้งปลาช่อน
ครับ
คุณได้ทั้งปลาหมอ
ครับผมมีทุก
คุณได้ทั้งปลาขาวมีทุกชนิด
ครับผม
แต่ทำไมมันอยู่รวมกันได้
อืม
ถ้าถามว่าถ้ามันกินกันก็มันก็คือเขาเรียกว่า
อันนี้เราอ้างอิงธรรมชาติ
ใช่
ครับผม
พอมันกินกันให้มันเป็นห่วงโซ่อาหารซะ
ครับผม
ตัวนี้พี่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรตรงนี้พี่ก็เอารถไถมาดัน
อืม
2 ชั่วโมงก็ชั่วโมงละ500
2 ชั่วโมงก็1,000เนาะ
ครับก็คือดันขึ้นมาให้มันเป็นคันนา
ครับผม
นะครับนะตรงให้มันเป็นคูนะครับก็คือ
อืม
บางทีหลายคนก็บอกว่าเลี้ยงปลามันต้องขุดสระลึกมันไม่ใช่นะครับ
ครับ
นะปลาตามทุ่งนาที่เราไปใส่เบ็ดมันอยู่ลึกไหม
ครับผม
มันไม่ได้อยู่ลึกนะ
มันยังอยู่ได้เนาะ
ครับมันอยู่ในน้ำเท่าหัวเข่าเองนะครับ
ครับผมอืม
นะนี่คือ ให้เราอิงธรรมชาติแล้วก็ การลงทุนอ่ะไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ แล้วถ้าบ่ออย่างเงี้ย หนึ่งเวลาเราเติมน้ำก็คือเติมง่าย
ครับผม
เติมง่ายด้วยเราไม่ เขาเรียกว่า ใช้พลังงานก็น้อยนิด
อื
นะครับเติมแป๊บเดียวก็เต็ม
ม ถ้าเราขุดลึกก็เติม
ขุ
เยอะ
ดลึกเติมเยอะด้วยแล้วก็เนี่ยรากต้นไม้เราเนี่ย
ครับ อืม
มันจะดูดไม่ถึงถ้ากรณีที่น้ำมันแห้งมากๆเนาะ
อืม ครับผม
กรณีที่น้ำมันแห้งมากๆรากมันดูดไม่ถึงนะ รากต้นไม้มันอยู่เนี่ยมันอยู่ลึกลงไปไม่เกินเมตรหนึ่งเอง นะครับ นี่มาดูบ่อแรกเลยที่ว่าพี่ลงทุน ครั้งแรกเลยก็คือลงทุนที่10,000
จุดเริ่มต้น
ครับจุดเริ่มต้นที่13,000ตัวนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้เลย
อืม
นะครับแต่ก่อนมันขุดกว้าง 2 เมตร ลึก2 เมตร 50ครับตรงนี้
ตรงนี้เหรอครับ
แล้วตรงคันคูน่ะกว้าง3 เมตร นะที่นี่ก็ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เราเนื่องจากมันเป็นดินที่ เขาเรียกว่าดินร่วนปนทรายเนาะ
ครับ
นะครับดูว่ามันก็พังทลายไปก็จนนี้จาก2 เมตรก็ขึ้นเป็น5 เมตร 6 เมตรแล้วมั้งนี่
อืม
นะครับนะก็ <coughs> อันนี้ก็เริ่มต้นที่13,000แค่นี้นะครับแล้วก็
ขยาย
ขยายก็คือเราทำ โซนตรงนี้นะจากต้นมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวน้ำหอมไปนี้นะครับ
ครับ
นี่เริ่มต้นเลยปี 61เนี่ยเราเริ่มทำตรงนี้ก่อน
อืม ครับผม
นะครับ แล้วเราก็ค่อยขยับเข้าไปขยับเข้าไป
อืมค่อยๆทำทีละนิดทีละนิด
ใช่ไม่ได้ทำทีเดียวทั้ง
ครับผม
สี่ไร่เลยนะครับนะเราก็ค่อยทำเข้าไป
อืม บางคนก็ว่าเออใช่สิคุณมีทุนมีอะไรจริงๆไม่ใช่
จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับมันเป็นข้ออ้างครับ
ก็คือ ทำด้วยใจจริงๆจุดเริ่มต้นคือ10,000
ใช่ครับ หมื่นต้นๆครับ
ครับอืมสุดยอดมากครับเนี่ย
หมื่นต้นๆเสร็จแล้วเราก็ใช้ เงินหมุนเวียนที่เราอยู่ตรงนี้แหละ
ครับผม
จากตรงนี้เราทำปลูกตรงนี้ปุ๊บแล้วโซนนี้เราทำอะไร
อืม
แล้วก็ปลูกถั่วปลูกปลาดาวเอาเงินกำไรจากตรงนั้นแหละขยับไปที่นึง
ครับผม
มีเงิน500ก็ทำได้
อืม
มีเงิน1,000ก็ทำได้
ครับผม
มันอยู่ที่ว่าหนึ่งก็คือเราต้องมีความรู้ต้องศึกษาด้วยว่า 1,000 บาทเราทำตรงไหนได้บ้าง
ครับผม
500 บาทเราทำตรงไหนได้บ้าง
ครับผม
500 บาทเราทำได้แค่ไหนเราก็ทำได้แค่นั้นเราก็เอาแค่นั้นครับ
ครับผม
นะคุณไม่ต้อง
ผ่านไป ผ่านไป 5 ปี
คุณ คือ ใช้เวลามันทำไปเรื่อยๆอะ
ครับผม
ครับคือ เกษตรมันไม่มีสูตรตายตัวหรอก
ครับผม
ไม่ใช่ว่าคุณทำปีเดียวแล้วมันประสบความสำเร็จเลยมันเป็นไปไม่ได้ ปลูกต้นไม้คุณปลูกต้นเดียวแล้วมันจะเกิดเลยได้ผลเลยมันเป็นไปไม่ได้
ครับผม ทำแรกๆอาจารย์ครับทำแรกๆนี่รู้สึกว่ามีความท้อไหมมีเกิดปัญหาอะไรที่
ก็ ปัญหามันเกิดแน่นอนครับก็คือ
ครับ
เกิดหนึ่งก็คือเราปลูกต้นไม้แล้วมันไม่เจริญเติบโตมันเดี๋ยวมันตายแล้วก็เราก็คือเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆถามว่าเราท้อไหมก็มีท้อบ้างแต่เราไม่ถอย
ครับ ครับ ครับผม
ครับเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับก็คือ
อื ม
อันดับแรกอ่ะเราปลูกต้นไม้ต้นเดียวก่อนให้มันได้ก่อน
ครับผม
ให้มันได้ออกดอกออกผลก่อน
ครับผม
พอต้นไม้แรกมันเราดูแลตั้งแต่ ปลูกแล้วจนถึงออกดอกออกผลแล้วเนี่ย
ครับ
แสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นต้นที่2ที่3ที่4เข้าไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
อืม
เพราะเรารู้วิธีแล้ว
เรารู้เรารู้เขาว่าต้องทำยังไงแล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
แต่ถ้าคุณลงทีเดียวเลย100 ต้น10 ต้น100 ต้น
อืม
มันล้มหมดนะ พอล้มหมดแล้วทุนที่คุณลงไปนะมัน
อืม คือ ก็คือเอาค่อย
ถ้ามันเจ๊งก็เจ๊งหมด
ค่อยๆทำ
ครับ
ค่อยๆปลูก
ถ้ามันเจ๊งเจ๊งหมดถ้าคุณ
ครับผม
ประสบความสำเร็จมันก็ประสบความสำเร็จทีเดียวตุ้ม
โอ
นะครับแต่ว่าน้อย
้ ครับผม
น้อยที่คุณจะปลูก100ต้นแล้วรอดทั้ง100ต้น
อืม
จากที่คุณไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับผม
นะครับนะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะเป็นคอกเป็ดแต่ก่อน เราเลี้ยงเป็ดไข่
ครับผม
นะครับแต่นี้พอเลี้ยงเป็ดไข่แล้วมัน หมดรุ่นแล้วนะครับนะเราก็เลยปลดหมดนะครับก็แจก
อืม
ชาวบ้านไปหมดอันนี้ก็เหลือไว้แค่เป็ดอีเหลียง
เป็ดอีเหลียง
เป็ดอีเหลียงกับเป็ดหัวจุกนะครับ
อืม
นะที่ อันนี้ที่เราเลี้ยงก็คือ มันมีอยู่ ตัวแม่ที่เป็นหัวจุก2ตัว
ครับผม
อันนั้นก็เป็นตัวผู้
อืม
นี่ก็มีไข่แล้วแหละนะครับไข่เขามีเชื้อตัวนี้ นะครับ อันนี้ไข่มีเชื้อนะครับซึ่ง
อืม
เราเอาจะเอาไปเพาะ
ครับผม
จะเอาไปเพาะนะครับเพราะว่า เป็ดสายพันธุ์นี้มันจะเป็นเป็ดสายพันธุ์คล้ายๆสายพันธุ์ปักกิ่งอ่ะ
ครับผมอืม
มัน กินทั้งเนื้อได้กินทั้งไข่ได้
ครับผมอ๋อ
ซึ่งเขาจะตัวใหญ่กว่าเป็
ธรรมดาเรา
ดไข่ธรรมดาเรานะเป็ดไอ้กากีแคมเบลอ่ะ
ครับผม อืม
นะครับนะผมก็จะ
ตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ก็เลยจะเพาะไว้นะครับเพราะถ้าไม่ขังเข้าไปเขาจะไปมั่ว
อืม
โดยเฉพาะไอ้ตัวผู้สีขาวนะอีเหลียงสีขาว
ครับ
มันจะมั่วแล้วมันจะได้ลูก
<laughs> ลูกผสม
แบบ ลูกผสมเดี๋ยวจะให้ดูลูกผสม
ครับ
พอมันไปผสมกับตัวนี้
อืม
นี่มันไปผสมกับไอ้ เป็ดเทศ
ก็จะได้อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ได้อีกสายพันธุ์หนึ่ง
<laughs> โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วไอ้ ลูกของเขาจะตัวใหญ่มาก
อืม
ตัวใหญ่แบบ ตัวเกือบ5 กิโลเลยนะ
ครับ
แล้วพอเรากินเนื้อดูโอเคเลยใช้ได้เลย
อืม
นี่จะเป็นเนี่ยรุ่นพวกนี้ ลูกผสมหมดนั้นนะ
อันนี้ลูกผสม
ครับ
อ๋อผสมอีเลี้ยงเนี่ย
อีเลี้ยงกับเป็ดเทศนะผสมหมดนั้นนะ
เป็ด <laughs> ออกมาเป็นเป็ดอะไรเนาะ
มันจะเป็นเดี๋ยวจะมีไอ้ตัวใหญ่ที่
<laughs> ครับ อืม
มันเป็นรุ่น2รุ่น3แล้วล่ะ แต่รุ่นแรกโดนสังหารแล้ว
ครับผมอันนี้คือโซนเลี้ยง
โซนเลี้ยงสัตว์ปีก
สัตว์ปีก
ผสมผสานครับ
อืม
นะครับนะอันนี้ อาจจะมีห่านเขาก็ให้มาคู่หนึ่ง นะครับ นี่ลูกผสมไปมานี่เนี่ย2 เดือนเนี่ย2
อืม
เดือน
ครับ
2 เดือนเองดูตัวเขาอะ
ลูกผสม
ลูกผสม
อืมเขาจะเป็นพันธุ์อะไรเนาะครับ
นี่ นะตัวนั้นมาแล้วนะ
<laughs> อ๋อ
นั่นแหละลูกผสม
ไอตัวนั่นนะครับ
นะตัวติดกับตัวห่านนะนู่นๆตัวขาวๆนะขาวหัวดำอะ
เอ อ อันนี้ผสมอีเหลียง
ผสมอีเหลียง
อู้ตัวขยายมากเลยเนาะ
ครับตัวใหญ่อายุแค่3
โอ้
เดือนเองนะ
ครับผม
อยู่ ถ้าเต็มที่เหมือนเท่ากับตัวห่านเลยนะ
อ
ถ้าเต็มืที่เขานะ
มเขาผสมจากตัวนี้ใช่ไหมครับอีเหลียงผสมกับ
ผสมกับเป็ดเทศเนี่ยนะแม่เขาสีดำเนี่ยแม่เขา
เป็ดเทศ อ๋อก็ได้กลายเป็นในตัวนู้น
ครับมันจะเป็นตัวนั้น
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ
ครับ
สวยด้วยเนาะ
สวยแต่ไอพี่เขาที่โดนสังหาร2ตัวนั้นสวย
ครับ อืม
ใหญ่กว่านี่อยู่
ลูกเขาเลี้ยงเขา
ครับ
ในปลาอย่างเงี้ยเหรอโอ้มีปลาดุกด้วยนะ
มีก็เลี้ยงแบบผสมผสานอย่างนี้แหละ
อืม
เขาบอกว่ามันจะกินปลาไหม มันจะกินไปไหนเราก็ทำดูปลาดุกอะดูปลาดุกอะเนาะ
<laughs> ครับเออ
ตัวใหญ่เลยนะ
มันจะกินไปไหนนะ
อยากกินปลาดุกฟูใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้
<laughs> ครับผม
มาแล้วเห็นแล้วพื้นที่
อืม
เดี๋ยวได้ทั้งเป็ดเดี๋ยวได้ทั้งอันนี้นะ แค่ดูไปดูโซนทางนั้น
มีสวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับ <laughs> แม่บ้าน
อันนี้แม่บ้านครับ
<laughs> ครับผม
อยู่ ก็ปิดเทอมก็จะเขาจะมาอยู่นี่แหละ
อืม
ครับ พอเวลา นี่ก็ไปทำงานนะครับ มันก็จะ ผสมผสานไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น โซนนึงมันจะเป็นโซน มะพร้าวน้ำหอม
ครับผมโซนนี้
แต่มันไม่หอมหรอกแต่มันเป็นพันธุ์เตี้ยก็
อืม
มัน นี่ออกลูกตั้งแต่อยู่
ครับผมกี่ปีแล้วครับอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้เข้าปีที่4แล้วครับ
พอปีที่สี่เขาให้ลูกตั้งแต่ตอนกี่ปีครับ
ครับ 2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งให้เลย
ครับออกจันทร์ตั้งแต่2 ปีครึ่ง
โอ้
แต่มันไม่ค่อยดกเนื่องจากมันหนึ่งก็คือเนี่ย เขาได้น้ำแล้วก็พื้นที่เนี่ย
อืม
เหมือนที่ผมเคยออกคลิปไว้ว่า
แคบเกินไป
ทำไมต้นไม้เราปลูกแล้วมันไม่โตมันไม่ให้ดอกให้ผลสักทีเพราะว่าหนึ่งก็คือเนี่ย <coughs> พื้นที่ในการหาอาหารเขาแคบ
ครับ
เสร็จแล้ว มันเหมือนเป็นการปลูก ต้นไม้ในกระถาง
อืม
มันเป็นการคุมรากเขานะครับนะก็เลยว่า
ครับ
เพราะตรงนี้นะ ถึงบอกว่าคันคูน่ะ คุณอย่าไปเสียดายพื้นที่คุณ
ครับผม
ยกมาเลยครับอย่างน้อย8 เมตร
8 เมตร
6 ถึง 8 เมตร
ครับผม
นะครับ8 เมตรกำลังดี8 เมตรเนี่ย ตรงพื้นที่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เวลาปลูกเราปลูกสลับพันปลา
ครับ
เปิดข้างหนึ่ง ห่างจากฝั่งมาประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
ห่างจากฝั่งมาเมตรหนึ่งก็จะเหลือ6 เมตร
ครับ
ครับพอเหลือ6 เมตรปุ๊บเนี่ยก็รถสามารถที่จะ เข้าออกได้หนึ่งในการ
เข้าได้เก็บเกี่ยว
บำรุงดูแลรักษา
ง่าย
สองในการเข้าเก็บผลผลิต
ครับ
ง่าย
อืม
แต่อย่างนี้เนี่ยรถเข็นยังเข้าไม่ได้เลย
ครับผมอันนี้คือ
นะครับ อันนี้คือความผิดพลาดที่เราทำมาก่อน
ครับผม
นะครับแต่ถ้าใครมาดูงานเราก็จะบอกจะแนะนำไปว่า
อืม
<coughs> อย่าไปเสียดายคันคู
ก็คือเราเริ่มต้นแรกๆเราก็ยังไม่รู้นะอาจารย์เนาะ
นะครับ
พอเราได้ทำ
นี่แหละที่บอกว่าลองผิดลองถูกเลยครับ
ครับผม
แต่พอเราลองเราลงมือทำแล้วเราได้คำตอบแล้วเราก็พยายามแนะนำให้เขาทำครั้งเดียวทำให้มันถูกนะครับ
อืม ครับผม
นะ
ทำเดียวให้มันจบเลย
ให้มันจบจะได้ไม่ต้องแก้นะครับอยู่
อืม ครับผม
อย่างของเราตรงนี้ก็คือ
อ๋อ
ต้องแก้ก็คือว่าตรงนี้อาจจะไม่ทำนาแล้ว
ครับผม
นะครับอาจจะไม่ทำนาก็อาจจะขุดเพื่อที่จะมาโป๊ะ
อืม
ให้เขามีพื้นที่ในการ
อืม
เขาเรียกว่า
คือดันให้เขามีพื้นที่
จะมีพื้นที่ในการหากินต่อ
ครับผม
นะครับนะใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ต้นไม้เนี่ยเสร็จ
อืม
ใบไม้ใบหญ้าแล้วก็ตรงนี้แหละ
อืมเป็นปุ๋ยแล้วเนาะ
แล้วก็คือเทคนิคก็คือว่า แต่ละปีเราจะโรยเกลือแกง
แต่ละปี
ครับเป็นการเพิ่ม แร่ธาตุให้เขา นะครับเพิ่มความเค็ม
เยอะไหมครับแต่ละต้น
ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ3 กรัม
3 กรัม
ครับ3 กรัมเกลือแกงนะครับโรยให้ทั่ว
โรยให้ทั่ว ระยะห่างเท่าไหร่ครับเวลาโรย
โรยในโคนมาเลยนะครับ
โรยในโคนเลย
ครับโรยในโคน พอรากเขาอยู่ไปทั่วนั่นแหละครับอยู่ก็คือ
ครับ
เราเพิ่มแร่ธาตุให้เขานะ
เพิ่มแร่ธาตุ
สังเกตไหมว่ามะพร้าวทำไม
อยู่ที่ทะเลเงี้ย <laughs> ครับ
อยู่ทะเลอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นแหละ
ทะเลทำไมก็อยู่ได้
เขาจะชอบความเค็ม พวกนี้ก็จะชอบความเค็มครับ
ครับผม
เพราะว่า มะพร้าวก็จะชอบเค็มอยู่ นี่ก็สะพานเราก็ทำเองครับไม้ไผ่เราก็ไม่ได้ซื้อ
ไอเดียง่ายๆเนาะ
นะครับง่ายๆครับทำง่ายๆอยู่ ไม้ไผ่มาอยู่ในน้ำมันก็
ครับ
ไม่มีวันผุหรอก นะครับนะก็ บางคนบอกเอ้ยมันจะอยู่เหรอบอกคุณ
<laughs>
มาเลยคุณเดิน
เดินมาเลยใช่ไหม
10 คนมามันยังไม่หักเลย
มอไซค์วิ่งได้นี่
ขับมอเตอร์ไซค์วิ่งได้อยู่
<laughs>
นะครับ มัน ถ้าทำง่ายๆลงทุนแค่ตะปูแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับนะพวกนี้ก็ อันนี้ลูกเป็ดที่ฟักเองอนุบาล ไข่ทีละตัวสองตัวแล้วก็เก็บสะสมไป
ครับ
อยู่เราไม่ได้ลงทุนอะไร
โอ้แหล่งอาหาร
ครับ
สุดยอดเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น บาร์เบอรี่
บาร์เบอรี่
ประเทศบาร์เบอรี่เนี่ยสีขาว นี่ก็น้องชายก็ให้มา เป็นผสมเขากำลังฟักอยู่แม่หนึ่งกำลังกกไข่อยู่
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็น ไก่
ไข่ไ
ไข่ที่มีเชื้อ
ก่ที่มีเชื้อก็คือสามารถขยายพันธุ์ได้
ครับ ก็ใช่ครับมีตัวผู้เห็นไหม เนี่ยไข่เขานะครับ
ครับ
ก็คือเดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาไข่ไปฟักครับเข้าตู้ครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนอีกนะถ้าเราฟัก ลูกไก่ได้อีก
ครับ
นะครับนะ
เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์มา
ใช่ถ้าเราไปซื้อก็คือถ้าเป็นลูกไก่ก็ตัวละ35 บาทเนาะ
ครับผม
คือประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตัว35 บาทแล้ว ถ้าเป็นแม่สาวอย่างนี้ก็ตัวละ 250นะครับถ้าเราฟักเองได้เราขายตัวละ200ก็ยังได้เลย
ครับ
นะครับ
โอ้ไก่งวง
นะพร้อมไข่ ไก่งวงนี่ยัง ตัวเมียยัง ไม่ไข่สักที เขาเครือข่ายเขาก็ให้มาคู่หนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นะครับให้มาต่อยอดเอา